เนื่องในพระราชสมัยใกล้วันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งต่อพระสงฆ์นิกรโดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลและยากลำบากต่อการรับบริการจากทางราชการจึงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างทรงไม่รู้
การ โครงการอีกเกษตรกร เกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชา
ทุกท่านนะครับ วันนี้ ที่ห้วยหอม มีอะไรดีๆ
สมยศชัยพิพัฒน์กำนันตำบลห้วยหอมครับ ขอเรียนเชิญประชาชนนะครับ ทราบว่าภาระของท่านเนี่ยมีมากมายนะครับ แต่ กลับปัญหาทุกประการ ท่านนำไปหาคำตอบจากคลินิกต่างๆได้วันนี้ก็อย่างเต็มที่เลยนะครับ ในนามของ อำเภอบางเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้กระทำการตรวจวิเคราะห์เพื่อจะได้หาคำตอบที่ชัดเจนหาหมอ เราไปบอกแทนคนเอามาแจกจ่ายพี่น้องกันนะครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้หมดปัญหาแล้วนะครับเราก็จะเคลื่อนย้ายกันกลับนะครับ ก็จะ ดนตรี จากช่องแคพิทยาคมนะครับ แล้วหลังจากการในพิธีเสร็จสิ้นพิธีก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเรียนเชิญพระกำนันตำบลห้วยหอม และก็จะเรียนเชิญสสธัญญา ที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดมาเพิ่มเติม ถ้าเป็นภาษากล้วยไม้เรียกว่า พันธุ์ปัก